แต่พวกเขาไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอันซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไปชาวคานาอันยังคงอาศัยอยู่กับคนในตระกูลเอฟราอิมจนถึงวันนี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่โยซูวาได้นำพาชาวอิสราเอลบุกยึดแผ่นดินคานาอันได้แล้วก็เริ่มการแบ่งจัดสรรที่ดินให้กับตระกูลต่างๆโดยการจับสลากในวิดีโอที่แล้วก็จะพูดถึงที่ดินที่ตระกูลยูดาห์จับสลากได้ซึ่งก็มีอาณาเขตกว้างใหญ่ครับจดกับแผ่นดินเอโดมไปถึงที่กันดารชินและลงไปทางใต้สุดของเขตเนเกฟซึ่งที่ดินที่แบ่งให้เป็นมรดกของตระกูลยูดาห์นี้โยซูวาได้ยกที่ดินส่วนหนึ่งจากส่วนแบ่งที่ลูกหลานของยูดาห์ได้รับให้กับคาเลบคือคิริยาตอาบาหรือเมืองเฮโบรนแล้วคาเลบก็ขับไล่ลูกชายของอานาคออกไปจากที่นั่นนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ภายในคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ โยซูวาบทที่ 16 ที่ดินตามฉลากที่ลูกหลานของโยเซฟได้รับมีอาณาเขตเริ่มตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนใกล้เมืองเยริโคไปถึงบ่อน้ำพุทางตะวันออกของเมืองเยริโค และจากเมืองเยริโคผ่านที่กันดารขึ้นไปในเขตเทือกเขาที่เมืองเบธเอลจากเบธเอลซึ่งอยู่ใกล้เมืองลูสต่อไปถึงแนวเขตแดนของชาวอาคีที่เมืองอาทาโรสลงไปทางทิศตะวันตกถึงแนวเขตแดนของชาวยาเฟสเรื่อยไปจนถึงแนวเขตแดนของเมืองเบธโฮโรนล่างและเมืองเกเซอร์และไปสิ้นสุดที่ทะเล ลูกหลานของโยเซฟคือตระกูลมนัสเสกับตระกูลเอฟราอิมก็เข้าครอบครองที่ดินของพวกเขาเขตแดนที่ลูกหลานของเอฟราอิมได้รับตามวงตระกูลของพวกเขาเป็นอย่างนี้มรดกที่ดินของพวกเขาทางตะวันออกจะเริ่มจากเมืองอาทาโรตอัดดาไปทางเมืองเบธโฮโรนบนและต่อเนื่องไปจนถึงทะเลส่วนทางเหนือเริ่มที่มิกเมธาโค้งไปทางตะวันออกถึงทาอานาซิโลต่อไปเรื่อยจนถึงยาโนอาจากยาโนอาลงไปถึงเมืองอาทาโรและเมืองนาอาราต่อไปถึงเมืองเยริโค จนถึงแม่น้ำจอร์แดนและจากเมืองทาปูวาแนวเขตแดนมุ่งไปทางตะวันตกถึงลำน้ำคานาไปสิ้นสุดที่ทะเลนี่คือมรดกที่ดินของตระกูลเอฟราอิมตามวงตระกูลของพวกเขานอกจากนี้ยังมีเมืองและหมู่บ้านต่างๆที่อยู่รอบเมืองพวกนั้นที่กันไว้ให้ลูกหลานของเอฟราอิมด้วยซึ่งเมืองและหมู่บ้านต่างๆนั้นอยู่ในเขตแดนมรดกที่ดินของตระกูลมนัสเสแต่พวกเขาไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอันซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไปชาวคานาอันยังคงอาศัยอยู่กับคนในตระกูลเอฟราอิมจนถึง วันนี้และถูกใช้ ให้ทำงานหนัก บทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ที่ดินตามฉลากของลูกหลานของโยเซฟ จะมีอาณาเขตเริ่มตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนใกล้เมืองเยริโค ไปจนสิ้นสุดที่ทะเล ซึ่งลูกหลานของโยเซฟก็คือตระกูลมนัสเสกับตระกูลเอฟราอิม ซึ่งมรดกที่ดินที่ตระกูลเอฟราอิมได้รับก็จะอยู่เหลื่อมล้ำไปกินเขตแดนของตระกูลมนัสเสด้วย แต่ตระกูลเอฟราอิมไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอัน ที่อาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไป พวกเขายังคงอาศัยอยู่กับคนในตระกูลเอฟราอิม และถูกใช้ให้ทำงานหนัก นี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระยะโฮวาทรงโปรด ประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีมีชัย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์ ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ ก็เริ่มการแบ่งจัดสรรที่ดินให้กับตระกูลต่างๆ โดยการจับสลาก ในวิดีโอที่แล้วก็จะพูดถึงที่ดินที่ตระกูลของยูดาห์ ที่ดินที่ตระกูลยูดาห์จับสลากได้ ซึ่งก็มีอาณาเขตกว้างใหญ่ครับ จดกับแผ่นดินเอโดม ไปถึงที่กันดารชินและธง และลงไปทางใต้สุดของเขตเนเกฟ ซึ่งในที่ดินของ ซึ่งในที่ดินที่จัดสรรให้กับ ซึ่งที่ดินที่แบ่งให้เป็นมรดกให้กับ ซึ่งที่ดินที่แบ่งให้เป็นมรดกของตระกูลยูดาห์นี้ โยซูวาได้ยกที่ดินส่วนหนึ่งจากส่วนแบ่งที่ลูกหลานของยูดาห์ได้รับให้กับคาเลบ นี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เราก็จะมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิล กับเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ภายในคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ถึงแนวเขตแดนของชาวยาเฟสเรื่อยไปจนถึงแนวเขตแดนของเมืองเบธโฮโรนล่าง และเมืองเกเซอร์ และไปสิ้นสุดที่ทะเล เขตแดนที่ลูกหลานของเอฟราอิมได้รับตามวงศ์ตระกูลของพวกเขาเป็นอย่างนี้ มรดกที่ดินของพวกเขาทางตะวันออกจะเริ่มจากเมืองอาร์
Uh-oh.
ที่อยู่รอบเมืองพวกนั้นที่กันไว้ให้ลูกหลานของเอฟราอิมด้วย ซึ่งเมืองและหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งเมืองและหมู่บ้านต่างๆนั้นอยู่ในเขตแดนมรดกที่ดินของตระกูลมนัสเส ซึ่งลูกหลานของโยเซฟจะถูกนับเป็น 12 ตระกูล ก็คือตระกูลมนัสเสกับตระกูลเอฟราอิม ซึ่งในตระกูลเอฟ ซึ่งมรดกที่ดินที่ตระกูลเอฟราอิมได้รับก็จะอยู่เหลื่อมล้ำไปกินเขตแดนของตระกูลมนัสเสด้วย ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย มีสุขภาพอาราม เอ้ย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาวชั่วนิรันดร์ ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์